ทีนี้มาดูภาพรวมสถานการณ์การเมืองนะอันนี้น่าสนใจเพราะว่าตั้งแต่เมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันมีประเด็นเพิ่มเติมที่เราต้องจับตามองเยอะหนึ่งก็คือ อีก2วันนะวันนี้28ใช่ไหม29 30 30ก็จะมีศาลฎีกาคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่คุณชันชัยไปยื่นไว้
ค่ะ
นะครับก็มีข่าวออกมาว่าศาลจะพิจารณาในวันที่30นี้นะครับในขณะที่อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่คุณสมชายแสวงการคุณชันชัย อิสระเสนารักษ์อาจารย์เจตโทนวันนี้คุณนกเขาทนายนกเขาเนี่ยนะครับนิทรล้ำเหลือไปยื่น
อิสระรักษ์อืม ค่ะ ค่ะ
เรื่องให้ปปชเนี่ยตรวจสอบกรณีที่ รัฐบาลเนี่ยนะครับโยกเงิน นะโยกงบประมาณที่เขาจัดสรรไว้แล้วสำหรับการชำระหนี้ทั้งหนี้เงินต้นหนี้ดอกเบี้ยเนี่ยนะครับโดยไปดึงมาจาก5ธนาคารของ5ธนาคารและสถาบันการเงินของรัฐประกอบด้วยธกส.ออมสินธอส. SME D Bank แล้วก็ Exim Bank ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 35,000 ล้านบาท
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยนะมันเข้าข่ายว่า ผิดรัฐธรรมนูญมาตรา 144 คือรัฐธรรมนูญมาตรา 144 เขาระบุชัดเจนเลยผมไปดูแล้ว
ค่ะ
นะ คือ รัฐบาลเนี่ยสสหรือกรรมาธิการมีสิทธิ์ที่จะเกลี่ยงบตรงนั้นตรงนี้ไปได้
อ๋อ
ยกเว้น
อ๋อ
งบประมาณที่ถูกจัดสรรเอาไว้สำหรับการชำระหนี้
ค่ะ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะพูดให้เห็นว่าเนี่ย ไอ้งบพวกนี้มันถูกจัดสรรไว้ชำระหนี้แต่รัฐดึงไปไหน
อืมอืม
ดึงไปแจกเข้าไปโปะในโครงการเงินหมื่นไงนี่เขาก็เลยไปร้องกันนี่นะ
อืม ค่ะ
คุณไพศาลพืชมงคลเนี่ยนะครับก็ออกมาวิเคราะห์นะครับแต่ก็วิเคราะห์หลายเรื่องแหละนะครับแต่ที่น่าสนใจก็คือบอกว่าปัญหาความขัดแย้งหลักของการเมืองไทยยังคงอยู่ภายในพรรคร่วมรัฐบาลคู่ขัดแย้งหลักคือแดงกับน้ำเงินที่รอวันแตกหัก
อืม
นะ ไม่ว่าใครจะมาพูดจาปะแป้งแต่งตัวให้ดีอย่างไรที่สุดก็จะหนีความจริงไม่พ้น นะ ลักษณะของความขัดแย้งหลักนี้ทำให้น้ำเงินต้องออกไปเป็นฝ่ายค้านปัญหาคือเมื่อไหร่เท่านั้นแหละ นะครับและแกก็ให้ตั้งข้อสังเกตว่านายใหญ่และครูใหญ่นะ ไม่มีวันยอมให้ลูกสาวลูกชายของตนเป็นบัตรพลีบูชายัญอย่างแน่นอน 2. การเลือกตั้งที่นครศรีธรรมราชพรรคกล้าธรรม ได้รับชัยชนะท่วมท้นสามารถฝ่าดงกระสุนนะที่ขึ้นไปบนท้องฟ้าชนิดพลิกความคาดหมาย อันเนี้ย ความแปรเปลี่ยนของผลการเลือกตั้งที่คาดหมายกันไว้ว่าเดิมสีน้ำเงินจะชนะเด็ดขาดนะก็วิเคราะห์ให้ฟังว่ามาจากไหนอะไรยังไงนี่นะครับ และ3ก็พูดถึงพรรคพลังประชารัฐซึ่งเมื่อวานนี้เขามีการประชุมใหญ่สามัญประจำปีมีการปรับเปลี่ยนโลโก้นะมีการตั้งกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเติมขึ้นมาอีก2คนเนี่ยนะคุณไพศาลบอกว่า ประชารัฐตอนนี้นะครับเนื้อหอมอยู่ในกระแสที่จะเข้าร่วมรัฐบาลหากมีการปรับครม.ครั้งใหญ่ แต่ก็มีการพลิกผันเพราะว่า แถลงว่าจะไม่เข้าร่วมรัฐบาล นะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมไหวขึ้นภายในพรรค กระทบต่อการรับคนรุ่นใหม่เข้าพรรคเพื่อเตรียมการเลือกตั้งข้างหน้าแล้วก็ยังผวากันว่าสสที่เหลืออยู่จะอยู่ครบหรือไม่นี่ คุณไพศาลฟันธงว่าท่าทีครั้งนี้ของพรรคพลังประชารัฐทำให้ขาดทุนทางการเมืองอาจถึงขั้นพลาดตาเดียวแพ้ทั้งกระดาน นะ และข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับที่คุณไพศาลวิเคราะห์ออกมาเนี่ยนะบอกว่าในขณะที่เพื่อไทยเองกลุ่มสภาพในรัฐบาลและการบริหารได้กระชับขึ้น แต่ความเสี่ยงทางการเมืองของพรรคก็พุ่งสูงปรี๊ดอย่างน้อย2เรื่อง หนึ่งคือการไต่สวนของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ในวันที่ 30 เมษายน ตามคำร้องของนายชันชัยอิสระเสนารักษ์ ที่ขอให้ศาลออกหมายจับและออกหมายขังนายทักษิณตามโทษที่เหลืออยู่อันนี้ก็คาดหมายไม่ได้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรแต่ก็อดที่จะหวาดเสียไม่ได้2ก็คือกรณีที่ผมเกริ่นไปเมื่อกี้นี้เรื่องที่ มีอดีตสวเนี่ยไปยื่นให้ปปช.ส่งศาลรัฐธรรมนูญถอดถอนครม.ทั้งคณะกรณีใช้งบประมาณผิดประเภทขัดรัฐธรรมนูญซึ่ง คุณประสานว่าเรื่องนี้ใช้เวลาไม่เกิน3เดือนก็จะรู้หมู่รู้จ่านะครับยัง
อืม
รวมถึงปัญหาเศรษฐกิจที่อาจจะเกิดจากเรื่องนโยบายของทรัมป์ด้วยมันจะส่งผลกระทบต่อแรงกดดันต่อรัฐบาลเนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยหลักสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ